มันเป็นเพลงอะไรมันทำไมถึงต้องมี moment นั้น
นี่ผมยังไม่เห็นคลิปเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
มีไหม
มันคือคลิปไหนอ่ะ
ขอขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย
หรือว่าเราจูบบ่อยจนเราจำไม่ได้เหรอ
จะจะได้บอกสถานที่ จะได้จำสถานที่ได้
จริงๆจริงๆก็ก็มีบ้างครับแบบหลังกล้องแต่แต่ผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่ามันออกไปหลังกล้องได้ยังไง
เออ
ยังไม่เห็นเหมือนกัน
อ่า
มันเพิ่งมาเหรอครับ
เอาใช่มันเพิ่งเป็นไวรัลนี่ไงที่เราจูบกันที่เข้มยืนฝั่งนี้เรายืนฝั่งนี้แล้วก็ร้องอยู่ว่าจูบอย่างเงี้ย ตอนแรกไม่จูบแล้วตอนดึงไปอย่างเงี้ยเออหนึ่งที
เนาะ
โดนไหม
เราจูบเองเราไม่รู้เหรอ
ก็
ไม่โดยคือคือจริงๆอ่ะโดยปกติเรายูโรเป็นแบบติด skinship จุ๊บมือจุ๊บแขนจุ๊บไหล่แบบมันชอบแบบเอ่อเนื้อแบบเย็นๆอะไรเงี้ยใครเนื้อเย็นๆก็จะถูถู
อ่าครับ อ๋อแค่นี้ปะ
ไม่มันมีเราร้องคาราโอเกะที่ร้องคาราโอเกะ
อ๋อแล้วคาราโอเกะที่พี่ถ่าย อันนี้เหรอ
เออเนี่ยเนี่ยแล้วดูชุดเราดูแบบเราเป็นนางเอกได้เลยนะยูโร
อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อ
ทำไมเราทำเราไม่รู้ตัวเลยเหรอ
รู้ตัวครับแต่ว่าเราทำอย่างนี้กันอยู่แล้ว
ใช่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 
ครับเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
ใช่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 
ฮะก็เล่นเล่นกันอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับ
ส่วนมากเขาจะเป็นคนเริ่ม
ก็สลับกันนะบางทีนะ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่โอกาส แล้วแต่
เออ
อ่ะ
โอกาสครับแล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาสและแล้วแล้วแต่บรรยากาศพาไป
เออ เออ
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะเชื่อแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะเชื่อแล้วนะ
แต่เข้มก็ดูดิอ่ะดูจับมืออีกอ่ะดูดิ
ก็แกทำอย่างนี้แหละ
เห็นไหม
เอาเขาจะเชื่อ
จริงๆมันมันแล้วแต่โอกาสอะไรหมายถึงว่ามันร้องเพลงแล้วมันเคลิ้มหรือว่า
มันด้วยมันด้วยความสนิทแบบมากๆแล้วครับแล้วพอมันมันมีจังหวะให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะเล่นเป็นเรื่องปกติมันเป็นธรรมชาติไปแล้วเป็นเรื่องธรรมชาติในการทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า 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 แต่เข้มบอกว่าไม่ได้เป็นการจูบครั้งแรก
ไม่ใช่ครั้งแรกครับ ไม่ใช่ครั้งแรก
ฮะก็หลากหลายครับหลากหลาย
มีร่วมแบบหลายคนมากก็มี
หมายถึงยังไงนะ อะไรเข้มอีกรอบนี้อะไรวะ
ก็มีพวกพี่เบน
มีมีมีพี่เบนพี่เบน
มีพี่ใหญ่มีแบบเพื่อนๆแก๊งกวนเดียวกันอะไรเงี้ยเวลาแบบ น้ำดื่มเย็นๆมันคงที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเล่นกันเป็นเรื่องปกติ
อารมณ์มันพาไปมันแบบบรรยากาศมันได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ทุกคน
ทุกคนใครเป็นเพื่อนเราเราจูบหมดเลย
ทุกคน ใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอ
ฮะ อยากอยากอยากเป็นเพื่อนกับพวกผมแม่
อ๋อแต่อ๋อแต่เป็นเพื่อนคืออะไรเป็นการการจูบเหรอ
ได้เลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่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 
เอออย่างเมื่อกี้ยูโรบอกว่าอย่างเข้มบอกว่าเราเป็นคนที่
อะไรนะ
skinship จับนู่นจับนี่ทำไมเราถึงถึงนึกถึงตัวตลอด
ครับ ครับก็ก็อย่างที่บอกครับมันมันเป็นเหมือนกับเป็นเป็นโรคครับซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นโรคส่วนตัวที่ที่ผมก็ไม่สามารถบังคับได้มันไปเองนะ
อ่า
ครับบางทีก็ต้องไปขอโทษเขาเหมือนกันบางทีก็ไปจับจับจับแขนเขาโดยที่แบบเราเราก็ไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำครับเราก็ไปขออภัยเขา
ไม่รู้ตัว
อันอย่างตอนรู้จัก
ใช่เนี่ยถ้าพี่แขนเย็นๆอย่างเงี้ยโดน
<laughs> แต่วันนี้เก่งใจเนี่ยตอนนี้ล็อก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 ตอนนี้ล็อกล็อกล็อก
จริงๆเอา เอาไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่แขนพี่โดนแอร์โดนอย่างงี้
ไม่แน่นเลย
เอ้าทำไมอ่ะมันเป็น
อ่า
อันนี้แขนยาวเรียบร้อยไม่ได้
เพราะอะไร
ใส่เสื้อแขนยาวอย่างเงี้ยจะไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่างอย่างพี่สาวเข้มหัสวีก็โดนประจำ
เอาเหรอ
ใช่
จนจะมีปัญหากับเพื่อนแล้วไปถูกเนื้อต้องตัวพี่สาวเขา
อ๋อ อ๋อ
บางวันก็ไปเล่นแม่ผม
ไปถึงนั่นเลยเหรอ
นี่อย่างนี้เล่นโอ้ยเจเจเจเรียก
จริงเหรอ
แล้วแต่วันจะเรียกแม่ผมว่าอะไร
บางทีก็เรียกคนสวย
จริงๆตอนนั้นแค่ตกใจมากกับการที่เขามาเอ้าเอ้าไม่ใช่มาถึงรูปอะไรอย่างเงี้ย
มันคงเป็นความเมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนก็งงงๆแต่ทุกวันนี้รำคาญ
อ่า
คือโชคดีแล้วที่เพื่อนแบบเริ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพวกพี่เบนเข้ามาเพื่อนเข้ามามันก็จะแบ่งแบ่งกันไป
แบ่งกันไป
วันไหนยูโรอยู่กับ อยู่กันหลายๆคนเราก็จะพยายามเลี่ยงก็ให้ยูโรไปเล่นกับคนอื่นแต่สุดท้ายมันก็เดินตามเดี๋ยวมันก็เดินตามมาอะไรเงี้ย
อ๋อ แสดงว่าเข้มเป็นที่ระบายอารมณ์ของเขาหมายถึงว่าเราแบบว่าเป็นที่อยู่ใกล้สุด
จะเราเราเจอกันบ่อยเราเจอกันบ่อยด้วยแหละครับถ้าเกิดว่ายูโรว่างๆก็จะไปเล่นที่บ้านผมอะไรเงี้ยเวลาแบบห่างหายกันสัก สี่ห้าชั่วโมงก็จะเจอกันแล้วครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่
เร็วอ่ะ
น้อยไป
ไม่ทำงานกันเหรอ
เร็วอ่ะ
เร็วไป
เร็วไปเร็วไป
สี่ห้าวันสี่ห้าวันนะสี่ห้าชั่วโมงก็ไป
เออสี่ห้าวันก็จะได้เจอกัน
อย่างพอคลิปจุดมันเป็นไวรัลเงี้ยกลัวคนจับจิ้นกันไหมว่าเป็นพระเอกเป็นนายเอก เออ
เหรอ
วายได้นะจิ้นได้อยู่นะเรือไปอยู่นะ
โอ้ ครับ
โอ้ผมผมขอเป็นนายเอกแล้วกัน
อะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้นะ
ฮะ
ผมดีกว่า
ไม่ได้ไม่อย่าอย่าอย่า
ทำไมอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ อ๋อลืมไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ว่าเราเคยมีตำนานว่าเราเป็นไอ้นี่
อย่าอย่าอย่า
อะ
เราเป็นเจ้าของตำนาน
ไม่เป็นเป็นนายเอกถูกแล้ว
ผมมาเป็นนายเอกไง
พี่เป็นพระเอก
เอาผมเป็นพระเอกเอาพี่เป็นนายเอกโอเค
ใช่ ใช่ ถ้าผมเป็นพระเอกพี่ตายนะ
อย่างนั้นได้ อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้
เทปตอบใครเป็นนายเอกใครเป็นพระเอก
ผมเป็นพระเอกเพื่อนเป็นนายเอกได้
อ่า
อ่า
ได้แต่แต่อย่าอย่าสลับไม่ได้
กลัวมันลื่นไหลไหมกลัวมันลื่นไหลไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่จริง
ไม่ได้ไม่ได้
แป๊บนึงหน้าเราดูมีภาพในหัวนะเข้ม
เฮ้
ปาปาอะไรมา
โอ้มันด้วยเพื่อนกันผมว่าหลายๆหลายๆคนที่เป็นเพื่อนกันมันก็คงได้เห็นของกันและกันแบบบ่อยๆ
ครับ
อ่ะแป๊บนึงอะไรวะเห็นอะไรเห็นอะไร
อะไรเงี้ย เอาพี่ไม่เคยเห็นของเพื่อนพี่เหรอเคยปะ
เราเป็นเพื่อนกันเข้ม
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่แบบสนิทสนิทแบบเที่ยว
อ่า
อ่า
ต่างจังหวัดด้วยกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันอะไรอย่าง
อ่า
โอ้ตาย
เงี้ย
อ่าแล้วยูโรเห็นของเขาไหม
เห็นครับ
เห็นด้วย
ครับ
เห็นด้วย
ครับก็ขนาดอ่ะ
คือผมผมอ่ะไม่ได้ตั้งใจให้เพื่อนเห็น
ผมเข้าห้องน้ำด้วยกันนะ
ไม่ได้ตั้งใจให้เพื่อนเห็นแต่เพื่อนน่ะตั้งใจให้เห็น
ฮะ
อ่าไม่อย่างนั้นอ่ะยูโรไอ้เข้มอยู่ก่อนเขาเป็นอย่างที่ตามข่าวไหมของเข้มอ่ะ
ยังไงฮะ
เออแบบมงคลมงคลอ่ะ
มงคล
เลขมงคลมงคลอ่ะ
เลขมงคลคืออะไรฮะเลขแปด
เลขเก้าเลย
เออของเข้มว่าเข้มเขาบอกว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรเดินแล้วหน้าคว่ำอะไรอย่างเงี้ย
เลข มันก็มันก็จริง
เอ
ฮะมันก็จริง
อ
เนี่ยข่าวออกไปเขาก็มา
ฮะ
โฟกัสอีกแล้ว
มัน ครับทุกวันนี้ใส่ไม่ได้แล้วนะรัดไม่ค่อยปั่นจักรยานแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเขินแล้ว
เออ ทำไมอ่ะ เออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรักษาสุขภาพเลยเป็นห่วง
ฮะ
ครับ
เริ่มเขินแล้ว
เออ เข้มเราขึ้นแล้วลงไม่ได้นะ
ครับ
เราโปรโมทตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้เราก็ต้องยิ่งใหญ่ต่อนะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีตั้งฉายาแน่เลย
ฉายาอะไรฮะ
อ่ะยังไงยังไง
<laughs> ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเขาตั้งให้ผมแน่ๆ
อ่า
ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอกครับก็พอได้แบบ ได้ได้ใช้งานครับ
ไม่ใช่วะ
เหมือนยิ่งพูดยิ่งไม่ดีนะ
เออ
ไม่แต่เขายิ่งใหญ่มาแต่พอเขามาเจอผมเขาต้องยอมแพ้
เอา
อ่ะ
ใช่ใช่
เอา
ไม่งั้นเขาต้องเป็นพระเอกแล้วนะ
อ่ะไม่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 ผมขอ
ก็ไม่ก็ถึงไม่เป็นพระเอก
ที่ที่ที่ไม่อยากเป็นนายเอกก็เพราะอย่างนี้แหละครับ
อ่าเบนเมียจะเสริมไหมเมียจะเสริมไหมใครยิ่งใหญ่กว่ากัน
ขอขอ นี่พี่ใหญ่นี่โอ้โหมา มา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 จะจะได้คุยกันทีเดียวไปเลย
อ่า อ่า
นะเอา
เราเคยโดนจูบปากไหม
โอ้โห
โอเค
นับไม่ถ้วนครับ
ใครเป็นคนเริ่ม
สองคนนี้แหละฮะเขาสลับกันอยู่ที่ว่าใครจะจูบใครก่อน
เอาจูดี้อีกคนไหมจูดี้จูดี้
ไม่ไม่ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องปกติของกลุ่มเราที่สกิน
โดนหมดโดนหมด
skinship จูบปากหรือว่าหอมแก้ม
ใช่
ใช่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 
หอมแก้มผมว่า เลยคำนี้ไปเลยดีกว่าใช่ใช่ครับเป็นเป็นการเจอกันแล้วก็กอดหอมแก้มเป็นปกติ
ใช่ ครับ
ครับแต่ว่าจูบปากนี่มันก็ บางครั้ง <laughs> เรียกว่าบางครั้งดีกว่า
แรกๆมันมีแบบยังไงบ้างไหมแรกๆที่โดนจู่โจมอย่างนี้
ก็คิดอยู่เหมือนกันครับว่าเอ๊ะแปลกแปลก
หรือว่าเราชอบยูโรวะอย่างเงี้ย
เออเอ๊ะหรือว่ายูโรชอบเราวะเออ
เออ
เออแล้วยูโรมันสเปคไหมสเปคไหม
เออ
ไม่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 
ไม่ไม่ ไม่ไม่เอาไม่ไม่ดีกว่า
ไม่ไม่ ไม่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 อ๋อไม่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 
ไม่ดีกว่า คือไปไปต่างจังหวัดอ่ะผม
ครับ
นอนกับเขายูโรอ่ะ แรกๆเราก็ตกใจเหมือนกัน ตกใจในในความ
เดี๋ยวเดี๋ยว
skinship ของเขา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันไม่ได้สลดนะ
ชอบนะ
นี่ชอบ
ภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ครับ
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
อะยังไงบ้างตกใจ
ไม่แต่ทุกครั้งเวลาเวลาที่ที่ผมอาบน้ำเนี่ยผมจะบอกเขาตลอดว่าห้ามแอบดู
ใช่ห้ามแบบดูนะ
ใช่
อ่า
ห้ามแบบดูนะ
ห้ามแอบดู
ชี้เป้าชี้เป้าอย่างเงี้ยเหรอชี้เป้าให้กันหรอกไม่ถึง
ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องพยายามแบบพูดด้วยด้วยความมีหลักฐานว่าอย่าแอบดูนะพี่เบนอย่าแอบดูนะ
ผม พูดเลยว่าผมไม่ได้แอบดูผมก็นอนนอนอยู่บนเตียงของผม
อ่า
แล้วน้องเข้าไปอาบน้ำแล้ว
อ่า
แล้วน้องก็อาบน้ำอยู่แล้วก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ว่า
เดินออกมา
อ่า
พี่เบนอย่าแอบดูผมนะ
อ่า
อ่า
อันนี้คือผมแอบดูเหรอ
อ่า
อันนี้ไม่ได้แอบเลยเห็นเต็มๆเลย <laughs> อะไรเงี้ย
อ่าไอ้ด้วยเบนเป็นคนกลางแล้วเบนคิดว่าสองคนนี้ใครยิ่งใหญ่เกรียงไกรกว่ากันเพราะเขาเกทับกันอยู่
โอ้โห
เราเราเราพร้อมใจกันมองเลยดีกว่า
ตอนนี้ไงวะ
เราไปกันถึงเรื่อง
เราสัมภาษณ์กันเรื่องอะไร
เรา
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรในทางด้านการแสดง
เออ
อ๋อ
เอาเอาจริงๆเราสามคนน่ะยิ่งใหญ่พอๆกัน
อ่า
ใช่
หมายถึง
ก็หมายถึงว่าความเป็นเพื่อนความแบบว่าคือน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่า
ใช่ใช่ใช่พวกเราจะไปทางนี้แล้วล่ะ
ครับ
เราไป เราจะสัมภาษณ์กันทางนี้แล้วแหละ
ใช่ทางนี้ละ
ไปทางเพื่อนสนิททางสนิททางสนิทกันครับ
โอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะ
<laughs>